วางเลยครับ
ฮะ
ว่า
ประจำเดือนเนี่ยไม่มา
แล้ว
ดูหน้าหมูเท่ดีกว่าไหม
เออดูหน้าหมูแอมนี่แหละ
ดูหน้าดูหน้าหมูเท่ดีกว่า
แล้ว
พอยัง พอจะเป็นพ่อคนหรือยัง
<laughs>
เอายัง
เออมา มา ยังไม่ตรวจไง
เออไปตรวจก่อน
มา มันเห็นผลนี่บ่ช่วงนี้
เห็นผล
เออ
แอมเห็นคอมเมนต์พี่หลายคนพี่เขาบอกว่าถ้าท้องตรวจตอนไหนก็ท้อง
เหรอแล้วจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่ร้อง
เหรอ
อืม
เออเอาเอาสู่เขายิงเอามาเบิ่งน้ำกันนะ โอเคไหม
โอเค
เออ
กี่เดือนแล้วเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ย
หลายเดือนแล้วพยายามมาหลายเดือนละเดี๋ยวมันก็เหมือนเดิม สุดท้ายก็ สู่เขา
สุดท้ายก็คนหลอกดาว
สู่เขาสู่เขา อันนี้คือเมียนมาแค่มาเดือนเดียวเอง
เอาเดือนเดียวเองก็คือนะเธอ
เธอไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย
เลิกงานมา
บัวเพื่อใจรักแท้
เอาละ
ไปไปสิทาเด้อ กับเบิ้งพร้อมกันนี่แหละ เอามาตรวจพร้อมกันนี่แหละครับ ได้ปะ
ยัง
อ่าอ่า
พร้อมยัง
อืมเปิดแล้วครับ
ให้ดูแต่ตรงนี้นะ
โอเค
ดูยังไง
ก็วางเลย
อะ
อืม
ทุกคน เขาบอกว่ากี่หยดก็ได้
อืม วางลงตามมาได้ อืม
เอาดูตรงนี้
ลงแล้ววะ
ไม่เคยเรียนสุขาศึกษาเหรอ
มันก็บ่ขึ้น
เฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นขีดเดียวเหมือนเดิม ขีดเดียวเหมือนเดิม เห็นไหม
เธอทำไมเหมือนเธอแบบหมดหวังแล้วอะไรเงี้ย
ให้ดูดิ
เธอก็เลยแบบ
แต่มันตรวจหลายรอบแล้วได้ทัน มันก็ยังไม่ขึ้นเหมือนเดิม
ไม่เดือนนี้เมนไม่มาเดือนหนึ่งไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา
มันก็เลยแบบเอ้ยลองหน่อยไหมนะ
เออเอาวะ
เดี๋ยวเผื่อเผื่อวางไว้กัน เผื่อมันจางไง
<laughs> ยังมีหวัง
เธอพูดให้เราไม่มีหวังเลยอะ
ก็มันตรวจอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วไง เออ
ทุกคน เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับอืม
เอาแต่เมนหนูไม่มานะ
เดี๋ยวมันกลับมามืออื่นมือฮื้อนี่ เออ
คือรู้ดีแต่รู้ดีก็ข่อยแต่
เออ เออ
หรือว่ามันจางวะ
มันไม่จาง
แต่ว่า เหรอ
เออ ก็มันไม่มา
รู้สึกไงฮะ
ก็ ไม่ครับไหนอีกไหมมีหยดอีกไหม
มีหมดแล้วจะหยุดอีกเหรออ่ะเอาหยุดอีกก็อ่ะ
เออ เออ หยุดไปนะหยุดได้หลายแน่สามหยดเออเตรียมมากวากเลย อืม อืม
เงียบ ยังไง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ครับเหมือนเดิมครับ โอเค
ไป อีกรอบ
เฮ้ย
เสียใจไหม
ก็ไม่เป็นไรครับก็สู้ต่อไปครับผม
<laughs> มันจะเศร้านะแต่ก็สู้ต่อไป
ครับผมสู้ได้
หาเงินต่อไป
ครับผม
หมูเท่เหมือนชินแล้วอะ
ชินแล้วไงมันหลายรอบแล้วไงครับ
ขอโทษนะ
เราต้องไปหาหมอกัน
ขอโทษนะ
ได้เบิดได้เบิดครับได้เบิด